ครับสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับปล่อยให้เช่าบูชานะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับวันนี้นะครับจะนำนะครับพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ ชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการนะครับรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับมีอยู่สองชุดนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับนัดลูกค้านะครับที่นะครับหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับนี่ครับกล่องกล่องของเดิมๆของรุ่นสุขใจนะครับรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ จะสร้างวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ที่ได้ชมอยู่นี้คือเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะอยู่ในกล่องนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะฮะ ไม่เคยผ่านการใช้มาก่อนเลยนะครับนะฮะสวยมากจมูกโด่งนิ้วครบนะครับผิวรุ้งธรรมชาตินะครับ นะสวยงามคมชัดนะครับ นะฮะ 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 อันนี้ลูกค้านัดชมนะครับนัดชมสวยมากองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับ ดูสิครับสวยมากครับสวยมากจมูกโด่งเป็นสันเลยนะครับพระไม่เคย นะครับไม่เคยผ่านการใช้เลยพระนอนกล่องนิ่งๆมายาวนานมากนะครับ นี่ครับสวยมากครับ ต่อโค้ดคมชัดลึกนะครับโค้ดหัวด้านบนลอลิงจะต้องเป็นโค้งๆนะครับไม่ใช่เป็นเหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นเหลี่ยมจะเป็นของเลียนแบบนะครับ สวยมากครับนะฮะความคมชัดชัดเจนนะครับ นะฮะ ด้านหลังขึ้นลุ้งเลยครับนี่ครับ นะฮะ ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับผมไม่แกะขึ้นมาแล้วกันครับเดี๋ยวกลัวผิวเสียนะครับก่อนที่ลูกค้าจะได้ชม นี่ครับสวยมากครับ จมูกโด่งเป็นสันเลยนะครับ นิ้วครบนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ